สวัสดีครับรีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับผมเป็นมีดเหน็บนะครับหรือมีดหมอนะครับ เป็นด้ามไม้พยูงแดงลายนะครับ คอกั่นใช้เป็นตลับลูกปืนนะครับแกนใน ใบมีดตลับลูกปืนนะครับ ใบมีดขัดขาว ใบยาว สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงลายยาว สามจุดเจ็ด นิ้วครับ มาพร้อมฝักนะครับเล่มนี้ พกพาง่ายสะดวกนะครับ เป็นไม้พยูงแดงนะครับลาย ครับผมเล่มนี้นะครับผมราคานะครับ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ